มายทิ้งท้ายในโหนกระแสเม้นเดียวที่ไม่ยอมคือเรื่องนี้ มายขอพูดบ้างเปิดใจในโหนกระแส ของหนุ่มกรรชัยครั้งแรกปมรักร้าวกับเพชร และสัมพันธ์ซับซ้อนกับโตโน่ หลังจากเพชรอดีตแฟนหนุ่ม ออกมาเปิดใจผ่านรายการโหนกระแสวันที่ สิบหก เมษายนที่ผ่านมา ว่า ความสัมพันธ์ของมายกับโตโน่ภาคินล้ำเส้นเกินเพื่อนร่วมงาน ทั้งที่ตอนนั้นเขายังคบกับมายอยู่ล่าสุดมายมาเปิดใจเล่ามุมของตัวเองแบบหมดเปลือก พร้อมเคลียร์ทุกข้อสงสัยที่สังคมสงสัยกัน ก่อนจบรายการหนุ่มกรรชัยถามเธอว่ากลัวไหมว่าที่ออกมาพูดในวันนี้ จะทำให้ลูกค้าไม่กล้าจ้างงานเรา มายบอกว่ารับงานอยู่นะคะ งานที่ไม่ผิดกฎหมายชอบทำงานค่ะอดทนจ้างได้ ที่สำคัญของแท้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ คุณแม่ให้มาทั้งหมดของปลอมซิลิโคนไม่มีนะคะ อันนี้ต้องแก้ข่าวจริงๆคุณแม่หนูเดือดเรื่องนี้มาก เพราะท่านให้มา หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ